สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมที่ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่แล้วก็ชอบต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับผมนะครับช่องเท่นกเขาใหญ่นะครับผมหลังจากห่างหายไปหลาย อี พี เลยนะครับผม น่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ได้สั่งไม้ส้าวนะครับสั่งไม้ส้าวไป ให้ พ่อที่ต่างจังหวัดนะครับผม พอดีแกบอกให้สั่งไปกลับบ้านช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแกะรีวิวนะครับให้ชมกันนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ผมสั่งจากร้านอนันต์สายห้านะครับผม นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับถึงวันนี้นะครับผม โอเคนะครับผมแกะ เรียบร้อยนะครับ ดู นี่นะครับผม นี่ครับ ไม้ส้าวนะครับต่อนกนะครับผมรุ่นสองนะครับผม รุ่นสอง พัดนะครับมีเครื่องหมายบวกนะครับรุ่นสองพัดนะครับคือ อ่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับผม เวทอ่าห้าสิบเจ็ดสิบนะครับตัวนี้นะครับผม อ่าก็ความยาวสิบเมตรครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ท่อนแรกนะครับผม ท่อนแรกนะครับท่อนนี้ งานก็โอเคนะครับผม ผมเคยสั่งมาใช้สอง สองอันนะครับจะเป็นรุ่น ต่อนกรุ่นสองธรรมดานะครับจะไม่มีสองพัดจะไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้สองพัดนะครับใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นนี้ ก็ข้างล่างก็หัวเป็น เขาเรียกอะไรอลูมิเนียมหรือสแตนเลสก็ได้นะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็โอเคครับผม น่าจะ รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับการใช้งานนะครับแต่ผมเคยใช้ไปแล้วนะครับผมรุ่นรุ่นต่อนกรุ่นสองธรรมดานะครับไม่ใช่รุ่นสองพันนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็สั่งที่ร้านอนันต์สายห้านะครับผม ค้นหาดูใน ในเพจนะครับผมก็ได้นะครับหรือทักมา หรือโทรมาถามผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมบอกร้านไปนะครับผม นี่นะครับ ส้าวต่อนกครับผมสำหรับท่านที่กำลังหาอยู่นะครับผม อ่าตัวนี้ราคานะครับผมราคาที่ผมสั่งล่าสุดนะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาท โอนนะครับผมถ้าเก็บปลายทางก็อยู่ น่าจะ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมโอนนะครับอยู่พัน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม ก็โอเคครับงานเนียนครับผม โอเค ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับมี กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมก็ คลิปนี้ อี พี นี้ครับผมก็ กราบลาทุกท่านครับผมสวัสดีครับ